สวัสดีค่ะ ที่ดินนครนายกวิวสวย by จรรยานะคะ วันนี้จรรยาก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมโครงการ Mountain เจ็ด หลังเซเว่นอยู่บ้านนานะคะ ลง เอ่อ ทางเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ Mountain เจ็ด ของเรานะคะ เป็นที่ดินพัฒนาเหมือนกันค่ะ นี่นะคะเรากำลังถมที่อยู่นะคะ กำลังถมที่ดินประมาณ เมตรครึ่งนะคะ เราถมไปให้ลูกค้านะคะ Mountain เจ็ด นี้เราจะ เอ่อ เป็นการ ซื้อที่พร้อมปลูกบ้านนะคะ พร้อมแบบบ้าน เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะ มีทั้งหมด สิบ เอ่อ สิบ สิบหก แปลงนะคะ แปลงละ สองร้อย ตารางวานะคะ ถ้า เอ่อ ยื่นกู้แบบบ้านนะคะ คือสามารถซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะคะ แล้วยื่นกู้แบบบ้านได้ ก็ เอ่อ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ก็ทั้งหมดรวมแบบบ้านด้วยทั้งหมด สามล้านเก้านะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ใกล้ทางเข้า ทางเข้าโรงเรียน เอ่อ เตรียมทหารนะคะ และติดทางเข้า เอ่อ ถนนสุวรรณศรเลยนะคะ อยู่หลังเซเว่น พื้นที่ตรงนี้เจริญมากเลยค่ะ ถ้าใครได้แปลงหน้านะคะ แปลงหน้าจะเกิน สองร้อย ตารางวา แปลงด้านหน้ามี สอง แปลงนะคะ สามารถทำการค้าได้เลยนะคะ หรือด้านในเราจะปลูกเป็น เอ่อ บ้านพัก โฮมสเตย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนเตรียมทหารทางเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเลยนะคะ เอ่อ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อจรรยามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางโครงการของเราก็มี หนึ่ง ให้ซื้อเงินสดได้นะคะ สอง ผ่อน ผ่อนตรงกับโครงการทั้งหมดปีหนึ่งนะคะ สิบสอง เดือน สาม ยื่นกู้แบงค์ได้นะคะ ที่ดินยื่นกู้แบงค์ได้ สี่ ยื่นกู้พร้อมแบบบ้านได้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ทางเลือก โครงการ Mountain ของเราทุกทั้ง เก้า Mountain นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ สนใจติดต่อจรรยามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า สี่ ห้า แปด แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ แปด สาม เพจที่ดินนครนายกวิวสวย by จรรยานะคะ หรือช่องช่องติดตามช่อง YouTube จรรยาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะที่ Mountain เจ็ด ค่ะ